ร้านนี้เกิดขึ้นเพราะคนสองคนที่หลงรักและชอบไม่เหมือนกัน ทั้งสองอย่างก็เลยมารวมกันกลายเป็นร้านกะทิบ้านอาหารไทยและขนมค่ะ
ร้านเล่าเรื่องอร่อย
สวัสดีค่ะ ชื่ออุ้ยวลัยพรโลสุวรัตน์นะคะ เป็นเจ้าของร้านอาหารกะทิบ้านอาหารไทยและขนมค่ะ ร้านเราเปิดมา 4 ปีแล้วค่ะ ร้านนี้เกิดขึ้นเพราะคนสองคนที่หลงรักและชอบไม่เหมือนกัน คนแรกก็คือชอบแล้วก็หลงรักในอาหารไทยมาก ส่วนอีกท่านหนึ่งก็หลงรักในธรรมชาติแล้วก็ต้นไม้มากค่ะ กะทิเป็นส่วนผสมหลักของอาหารไทย ทั้งเป็นอาหารคาวและอาหารหวาน กะทิเนี่ยก็เป็นส่วนผสมหลักอยู่ที่ในอาหารไทยของเราตั้งแต่โบราณนานมาแล้วค่ะ ร้านเรามีเนื้อที่ทั้งหมด 7 ไร่นะคะ แล้วโดยคุณแนวคิดที่ว่าเราอยากให้การรับประทานอาหารเนี่ยสามารถที่จะดูแลคนทุกทั้งครอบครัวได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายจนกระทั่งถึงคุณลูกคุณหลานนะคะ สามารถใช้พื้นที่สีเขียวที่เรามีอยู่เนี่ยในการที่จะมารับประทานอาหารร่วมกันใช้เวลากับครอบครัวได้มากขึ้นค่ะ ที่นี่มีเนื้อที่ 7 ไร่นะคะ เรามีโซนที่เป็น indoor และ outdoor นะคะ indoor ก็คือเป็น underhut ซึ่งสามารถมองออกไปเห็นวิว เห็นต้นจามจุรีอายุกว่า100 ปี แล้วก็ในส่วนของต้นจามจุรีเราก็สามารถที่จะไปนั่ง outdoor ที่ใต้ต้นจามจุรีที่อายุกว่า100 ปีได้ด้วยค่ะ นอกจากนั้นเราก็ยังมีสะพานที่เดินผ่านธารน้ำไป มีปลาคาร์ฟว่ายมาต้อนรับเราค่ะ ที่นี่เป็นอาหารไทยนะคะ เป็นอาหารไทยพื้นบ้าน แล้วก็มีเมนูอาหารโบราณบางเมนูด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นเมนูพื้นบ้าน แล้วก็มีเมนูอาหารไทยที่หาทานยากนะคะ มีหลายเมนูด้วยกันค่ะ โอ้โห เนื่องจากเรามี100 กว่าเมนูนะคะ วันนี้ก็ขอยกตัวอย่าง ที่นี่มีน้ำพริกอ่อง แต่น้ำพริกอ่องของเราไม่ธรรมดา ของเราเป็นน้ำพริกอ่องผัดแห้งค่ะก็จะไม่เหมือนกับทั่วไปนะคะ แล้วนอกจากนั้นเราก็ยังมีห่อหมกปลากราย กุ้ง ข้าวเม่าทอด นอกจากนั้นก็ยังมีอาหารเอาภูมิปัญญาของคนโบราณเข้ามาประยุกต์ร่วมกันนะคะ ก็จะเป็นปลากระพงผัดชะอม ใช่ค่ะขนมหวานที่นี่นะคะก็ลูกค้าหลายท่านก็มาเนี่ยก็จะต้องสั่งนะคะก็จะมีขนมอินทนินแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับกะทิซึ่งอบควันเทียนถึง3รอบนอกจากนั้นก็ยังมีอีกเป็นบัวลอยซึ่งทางร้านบอกว่าเราเป็นบัวลอยอร่อยที่สุดในโลกเพราะว่าบัวลอยที่มาเนี่ยเป็นบัวลอยบ้านกะทิจัดมาเป็นเซตนะคะ ร้านกะทินะคะตั้งอยู่บนถนนบรมราชชนนีนะคะตรงข้ามสน.ตลิ่งชันค่ะฝั่งขาเข้าเวลาเปิดปิดของเราก็คือถ้าเป็นวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เราเปิด 10:30 นถึง 3 ทุ่มค่ะแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เราเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 ทุ่มค่ะ ได้ค่ะเป็นเมนูที่ทำง่ายๆเป็นอาหารพื้นบ้านของทางภาคใต้เรานะคะก็คือแกงเหลืองไหลบัวค่ะ
เรามาดูวิธีการทำแกงเหลืองไหลบัวของร้านกะทิกันนะครับ ขั้นตอนแรกครับใส่น้ำซุปลงไปในหม้อครับ แล้วก็ใส่พริกแกงใต้ครับ คนให้พริกแกงเนี่ยละลายนะครับ ปรุงด้วยน้ำตาลปี๊บครับ น้ำปลานะครับ ตามด้วยซอสมะขามเปียกตราปรุงรสไทยหาซื้อได้เลยนะครับ ไม่ต้องคั้นให้เมื่อยใช้แบบนี้สะดวกมาก คนให้เข้ากันครับ จากนั้นก็รอให้เดือด แล้วก็ใส่กุ้งแม่น้ำครับที่ลวกลงไป ตามด้วยไหลบัวครับ แล้วก็ต้มต่อไปให้ไหลบัวสุกนะครับจากนั้นก็ตักขึ้นใส่ภาชนะที่สวยงามแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยครับ เพียงเท่านี้ครับก็จะได้เมนูแกงเหลืองไหลบัวจากร้านกะทิบ้านอาหารไทยและขนมครับ คุณผู้ชมมาแล้วนี่เป็นตัวอย่างนะครับของร้านกะทินะครับ จริงๆเขามีเป็นร้อยกว่าเมนูเลย แต่อันนึงเลยที่บอกคุณผู้ชมว่าร้านเนี่ยลองเข้ามานะครับ เพราะว่าบรรยากาศดีมาก เอาเป็นว่ายืนตรงไหนก็ถ่ายรูปได้ แล้วคนที่ชอบต้นไม้นะผมบอกแวะเข้ามาเลย มีความสุขมาก แต่เดี๋ยวก่อนจะชิมเนี่ยผมมีผลิตภัณฑ์พริกแกงกระดกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศนะครับมอบให้ทางร้านไว้ใช้ 1 ชุดนะครับ แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ซอสมะขามเปียกสำหรับปรุงอาหารตาปรุงรสไทย หลากหลายผลิตภัณฑ์ครบกันทุกรสชาติ อันนี้ก็ขอมอบให้นะครับ 1 ชุด หาซื้อได้ตาม Lazada นะครับ แล้วก็ตลาดใหญ่ๆทั่วไปนะครับ คุณผู้ชมมาดูกันดีกว่านี่ แกงเหลืองนี่ แกงเหลืองไหลบัวนี่เขาเป็นกุ้งด้วย ตัวนี้เนี่ยเป็นเปิดสูตรให้นะ ผมขอชิมของทางร้านทำก่อน ดูจากสีสันแล้วนี่ก็แบบแหม เหมือนที่คุณอุ้ยบอกเลย เผ็ดร้อน เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด แซ่บถึงใจแบบชาวใต้เลยนะ อีกตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันแปลกดีก็คือตัวเนี้ยชะอมผัดปลากระพง นี่ ไม่ค่อยเห็นนะ น่าจะมีที่นี่แหละคุณผู้ชม ลองมาแล้วก็ลองสั่งดู นะฮะ ชะอมผัดปลากระพง ใครที่แบบว่า ชอบทานชะอมเนาะ ไข่ชะอมน้ำพริกกะปิลองเปลี่ยนเป็นฟิลนี้ดู ผมขอทานพร้อมเนื้อปลาเลยนะนี่ ปลาทอดกรอบๆอันนี้คือแบบว่ากำลังดี ไม่ขมไม่ขืนแล้วก็ไม่ฉุนไปอีกตัวหนึ่งที่แบบว่า มันต้องทานกับข้าวคุณผู้ชมเนี่ยห่อหมก แล้วที่นี่เขาเคลมเลยว่าห่อหมกของเขาเนี่ยปลากรายแท้ ไม่มีส่วนผสมอย่างอื่นเลยนะฮะ บางคนถามปลากรายเป็นอะไรอ่ะก็กลายเป็นห่อหมกนี่ไง กลายแล้ว แต่แรกมันก็เป็นปลากรายเดี๋ยวมันก็กลายเป็นทอดมันมั่งเป็นห่อหมกมั่ง รสนี้กำลังดีคุณผู้ชม ไม่เผ็ดไปไม่หวานไปรสชาติกลมกล่อม อีกตัวฮะน้ำพริกอ่องผัดแห้ง ดีมาก รสชาติอร่อย แนะนำตัวนี้ ดี ตัวนี้เวลาหยิบกลัวตัวอื่นล้มมาก โอ้โหนี่กุ้งทอดข้าวเม่า ร้านนี้ของดีๆชื่อแปลกๆเยอะนะคุณผู้ชมก็เรียกว่าฟิวชั่นได้ดีมากคือแบบว่าเขามาผสมผสานทำใหม่เรียบร้อย อันเนี้ยที่เขาบอกกรอบนอกนุ่มในอันนี้มันจะกรอบมากเกินไปตรงนี้มันมีข้าวเม่าด้วย เหมาะกับครอบครัวมากลูกๆหลานๆมาเนี่ยตักให้คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าเหมือนที่คุณอุ้ยเขาบอกเนี่ยนะ เนี่ย ผสมสีไปสนุกเลยเอาสีฟ้าสีเขียวเหมาะกับครอบครัวมากที่มีเด็กๆเนาะ คือมันสามารถทำให้เด็กอยู่นิ่งๆได้อะ โอ้โหแล้วดูน้ำกะทิ สมแล้วที่ชื่อกะทิ นี่ฮะ เอาประมาณนี้คุณผู้ชมประมาณนี้ นี่ ผมขออนุญาตชิมตัวนี้ก่อนนะคุณผู้ชม หากินยากขนมอินทนิน นี่ตัวนี้แล้วเขาที่นี่เขาทำมาเป็นแบบเม็ดๆคล้ายๆของแข็งเลยนะ โอ้โห สมแล้วที่ชื่อกะทิ กะทิเข้มข้นมากแล้วข้อดีคือนี่เป็นอินทนินเย็นนะคุณผู้ชม ส่วนอันนี้ผมขออนุญาตใช้ช้อนนี้นะเพราะผมกินเอง นี่คุณผู้ชมบัวลอย ที่มันหอมมาเลยว่าคุณผู้ชม กะทิเขาอบควันเทียนมาด้วย ลองแวะมาสักครั้งนอกจากจะได้อาหารที่อร่อยแล้วยังได้บรรยากาศที่ดีด้วย2ต่อเลยนะจำชื่อร้านไว้นะครับกะทิขอบคุณมากครับเดี๋ยวช่วงหน้าทัวร์ลงพุงฮะ
ร่วมสนับสนุนโดย ต้นตำรับเครื่องแกงไทย กนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศ ปรุงรสแท้ต้องปรุงรสไทย หลากหลายผลิตภัณฑ์ ครบครันทุกรสชาติ เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วย ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิว หาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขา สั่งได้ทางช้อปปี้และลาซาด้าหรือ add ไลน์